หลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณีพื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความเรื่องราวของอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนสีชมพูปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสความเคลื่อนไหวข่าวดัง ปรากฏข้อความการเมือง กราฟิกแนวตั้งปรากฏข้อความเทรนเกาะติดประเด็นสำคัญเพจจากที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT สีน้ำตาล ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันนะคะ ทาง NBT ภาคอีสานค่ะ กดหมายเลข 11 ค่ะ ในระบบทีวีดิจิทัลค่ะ ก็มาพบกับรายการของเราได้นะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT ภาคอีสานนะคะ ติดตาม live streaming นะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆ ได้ที่หน้าแฟนเพจเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะหนูดีอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำพูกันค่ะ กับครั้งแรกเลยนะคะ กับการจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูประจำปี 2568 ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะไม่ใช่แค่การรวบรวมของดีจากทั้ง 6 อำเภอของหนองบัวลำพูมาไว้ในงานเดียวนะคะ แต่ยังเป็นเวทีนะคะให้กับเกษตรในจังหวัดด้วยนะคะ ในการที่จะโชว์ศักยภาพนะคะว่าที่จังหวัดหนองบัวลำพูเขามีดีอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้ด้วยกันนะคะ รายละเอียดการจัดงานจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรตินะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านสุรศักดิ์อักษรกุลค่ะ และท่านวรเชษฐ์ชาวเหนือค่ะ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำพูมาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูสิคะ วันนี้ไม่ได้มาแค่ทั้งสองท่านนะคะ แต่ยังมาพร้อมกับของดีนะคะ เมืองลุ่มภูนะคะ ที่นี่จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ว่าค่ะ ได้เล่าถึงที่มานะคะ เห็นว่านี่คือครั้งแรกด้วยในการจัดงานนี้ที่มาแล้วก็เป้าหมายสำคัญในการจัดงานนี้ท่านมองว่าเราต้องการอยากจะสร้างอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกกับทางท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าจังหวัดหนองบัวลำพูของเราเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ว่าเกษตรเพิ่มมูลค่าเมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยวครับเพราะฉะนั้นในการจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูครั้งนี้เราก็จะนำของดีๆในจังหวัดทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ในงานนี้
อืม ค่ะ อื
ที่บอกว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกแล้วก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย
ม
หนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกในสถานที่ด้วยเพราะสถานที่ที่เราจัดครั้งนี้เราจัดที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่กว้างขวางใหญ่โตนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงและได้ทดลองใช้งานไปแล้ว2งานคือเราจัดงานประกวดควายสวยงามแล้วก็จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถจอดรถได้ถึง 3,000 คัน และที่สำคัญไปจัดงานที่นั่นนะครับเราก็จะมีเรื่องการแข่งขันกีฬาด้วยนะครับอันนี้คือที่ว่าเป็นครั้งแรกนะครับทีนี้
อืม ค่ะ
กิจกรรมในงานหรือว่าเจตนาของการจัดงานครั้งนี้นะครับเรามีอยู่2วัตถุประสงค์ด้วยกัน
ค่ะ
วัตถุประสงค์แรกก็คือตอนนี้นี่เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ และที่หนองบัวลำพูเราเนี่ยเราได้มีโมเดลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้ชุดปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ว่าเรียกกันชรบชุดดำๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ของหนองบัวลำพูเรามีชรบอยู่10,000 กว่าคน
อื
ซึ่งเป็นอาสาที่ช่วยงานของข้าราชการที่ไม่มีค่าตอบแทน
ม
และในวันนั้นเนี่ยเขาจะมาร่วมสวนสนามกันเนี่ย
ค่ะ
3,500 คนในวันที่
อ๋อค่ะ
16 นะครับ และก็ทางจังหวัดก็จะหาเงินเพื่อเข้ามูลนิธิช่วยเหลือสวัสดิการให้กับพวกเขา อันนี้เป็นเรื่องแรกของวันแรกนะครับ
ค่ะ
วันที่2จนตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 ที่เราจัดงานเนี่ย
ค่ะ
ในงานเนี่ยก็จะมีการนำผลผลิตทางการเกษตรนะครับ มาโชว์มาขายให้กับ
อืม
แขกผู้มีเกียรติหรือว่าคนที่ไปเที่ยวงานนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยมีสินค้าการเกษตรที่หลากหลาย และสินค้าที่เป็นนวัตกรรม สินค้าใหม่ๆ สินค้าที่มีที่เดียวที่หนองบัวลำพูอะไรต่างๆ พวกนี้ครับก็จะมาอยู่ในงานของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ท่านกสได้แนะนำแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือหนองบัวลำพูเนี่ยเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งแฟชั่นผ้าทออีสาน
อืม
เพราะฉะนั้นในงานก็ขาดไม่ได้ที่จะต้องมีผ้าทอที่มีคุณภาพดี
ค่ะ
และก็มีการออกแบบที่สวยงามนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นเชิงการให้ความรู้นะครับ มีหน่วยงานราชการไปออกนิทรรศการ และก็การให้ความรู้ทั้งการปลูกพืชทั้งการเลี้ยงสัตว์ อันนี้ก็มีอยู่ในงาน มีการประกวดวัฒนธรรมประเพณี
อืม
เพราะหนองบัวลำพูเรามีวัฒนธรรมประเพณีมาอย่างยาวนาน ในงานนี้ก็จะมีการประกวดกลองยาวด้วยซึ่งเป็นการ
อื ม
เชิญคนในพื้นที่เข้ามาร่วมให้มากนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีบูธจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายมากนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไป อันที่2ก็คือเราอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้นะครับเราการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คนเข้ามาในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการจัดเป็นอีเวนท์ที่เราจะจัดเนี่ยครับ
อื ม
และก็เราจัดมาทุกครั้งประสบความสำเร็จ เพราะว่าพี่น้องให้ความร่วมมือ และสิ่งสำคัญคือจังหวัดหนองบัวลำพูก็เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยว เพราะเรามีภูเขาล้อมรอบทั้งจังหวัด และก็มีแหล่งน้ำเพราะฉะนั้นบรรยากาศอากาศต่างๆก็ดี
ค่ะ
และไฮไลท์รอบนี้เรามีทุเรียนนะครับทุเรียนของหนองบัวลำพูนะครับ
อืม ค่ะ
จากอำเภอนาวัง ซึ่งอันนี้ครับได้มาทดสอบแล้วได้พิสูจน์แล้วในงานที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในงานรอบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะทำและก็เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้อง
ค่ะ
และก็ให้ทั้งความรู้
อืม
ให้ทั้งวิชาการและสิ่งสำคัญให้เกิดรายได้มีการจับจ่ายใช้สอยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดด้วยครับ
อื ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์สำคัญเลยนะคะในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคของเกษตรกรนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยก็โดดเด่นนะคะในเรื่องของเกษตรกรรมรวมไปถึงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ของดีต่างๆมากมายนะคะที่จะมารวบรวมอยู่ในงานนี้นะคะและที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นการขับเคลื่อนของนโยบายของทางจังหวัดด้วยนะคะที่ท่านผู้ว่าเองนะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะก็เลยเป็นที่มานะคะของการจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูนะคะเท่าที่ท่านผู้ว่าเล่ามาเมื่อสักครู่นะคะก็โอ้โหเห็นภาพใหญ่แล้วนะคะว่านี่จะเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่งานธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าแค่สถานที่เนี่ยก็รองรับการจอดรถได้มากกว่า 3,000 คันซึ่งจริงๆหนูดีเคยมีโอกาสได้ไปงานประกวดควายสวยงามมาแล้ว
ครับ
คือเป็นงานที่ใหญ่มากนะคะอันนั้นแค่งานแค่แบบ
ครับ
part เดียวคือการประกวดควายสวยงามแต่นี่จะเป็นงานที่รวมทั้งหมดเลยนะคะของจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งของดีนะคะแล้วก็เรื่องของเกษตรกรรมนะคะมารวมอยู่ในงานนี้ค่ะโอ้โห
ครับผม
อย่างนี้นะคะต้องให้ท่านกสเล่าถึงของดีบ้านเราแล้วค่ะว่ามีอะไรบ้างอย่างที่นำมาวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะคะแต่อยากให้ท่านกสได้เล่าถึงภาพรวมก่อนดีกว่าค่ะว่าของดีเมืองลุ่มภูรวมถึงของทางเกษตรจังหวัดด้วยนะคะที่เราจะเอามาจัดแสดงเราจะมีอะไรบ้างคะ
ครับ เรียนท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองลำพูนะครับ ล่าสุดนะครับจากการรวบรวมข้อมูล เราจะมีบูธนิทรรศการบูธร้านค้าทั้งหมด
อืม ค่ะ
2,000 ขออนุญาตครับ 240 บูธ
240 บูธ
240บูธครับบนพื้นที่ประมาณ100
อืม
ไร่นะครับ 100 ไร่ของสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูผมขออนุญาตแยกเป็นประมาณสัก
ค่ะ
7-8 ส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นนิทรรศการนะครับของส่วนราชการ
ค่ะ
ทั้งสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
กระทรวงแรงงาน กระทรวงการคลัง กระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ รวมถึงภาคเอกชน ภาคการศึกษานะครับ งานนี้นะครับ เป็นตลาดนัดแรงงานด้วยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการหางาน
อืม อื
ท่านสามารถเป็นที่งานด้วยนะครับ
ม ค่ะ
กิจกรรมเด่นๆเทศกาลเด่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นสมาพันธ์ SME นะครับของจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมกับฟาร์มเห็ดอินเตอร์ และก็เครือข่ายผู้ปลูกเห็ดจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
จะมีการแนะนำความรู้การปลูกเห็ดทุกชนิดนะครับ การจำหน่ายหัวเชื้อเห็ด ทุกชนิดเช่นกันนะครับรวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายและการผลิตการตลาดนะครับ เราจะมีเห็ดวันนี้มีเห็ดพาโลมาโชว์นะครับท่าน
อืม ค่ะ นี
เห็ดพาโล่นะครับพาโลนี่เป็นภาษาอีสานนะครับ คือขนาดใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ใหญ่พาโล
ด้านนู้นเลยนะคะ
นะฮะ ครับ
เห็ดพาโลนะคะ
เห็ดพาโลนะครับ ซึ่งท่านเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
อืม
ท่านอำพลสิริคำเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับ
ค่ะ
ถุงเพาะจะมีขนาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่ประมาณ 10 กิโลถึง
อืม
100 กิโลนะครับใหญ่พะโลนี่ภาษาอีสานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ ดอกกระเจียวอุสา วันนี้มีดอกกระเจียวอุสามาด้วยนะครับ
ด้านนู้น นี่ค่ะด้านข้างท่านกสเลยนะคะ
ครับ จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูพานทองนะครับ
ค่ะ
เครือข่ายผู้ปลูกดอกกระเจียวอุสา ดอกกระเจียวอุสาเนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมีที่เดียวในโลกนะครับที่หนองบัวลำพู
ค่ะ หนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับ เขาจะออกดอก
ดอกกระเจียวอุสาค่ะ
ตรงโคนนะครับไม่เหมือนดอกกระเจียวที่อื่นที่จะออกตรงยอดนะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งภายในงานก็จะมีการออกบูธนะครับการจำหน่ายการให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตการตลาดนะครับ
อืม
จากนั้นก็จะมี บริษัทเอกชนนะครับบริษัทชอนิยมจำกัดซึ่งท่านจะมาออกบูธนะครับเกี่ยวกับการนำไผ่ มาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
เราลองไปดูกันว่าเขาทำถ่านชาโคนะครับเพื่อไปทำเวชสำอางเขาทำยังไงในงานนี้มีโชว์นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็จะมีทางการยางแห่งประเทศไทยนะครับท่านก็จะมีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการฟื้นฟูต้นยางเพิ่มประสิทธิภาพยางพารานะครับอันนี้เป็นนิทรรศการเด่นๆนะครับส่วนที่2เป็นการเสวนาวิชาการนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ กิจกรรมเด่นๆก็จะเป็นการเสวนากระเจียวอุสา
อืม
กระเจียวอุสาจากไม้ป่าสู่พืชเศรษฐกิจนะครับสร้างรายได้ให้ชุมชน
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สกลนคร
ค่ะ
นะครับท่านจะให้ความรู้ว่าในการผลิตต้องทำยังไงนะครับ การเชื่อมโยงการสร้างการตลาดสร้างเครือข่ายซึ่งตอนนี้มีอยู่แล้วครับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่หนองบัวลำพูมีการขายออนไลน์นะครับ
อืม
กระถางเล็กๆก็ประมาณ250 บาทนะครับอันนี้เบื้องต้น
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีการเสวนาเกี่ยวกับสหกรณ์ Young Smart Farmer นะครับ
อืม
ท่านผู้ดำเนินรายการอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้คือจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดหนองบัวลำพู มีสหกรณ์ Young Smart Farmer นะครับ เพียง2จังหวัดในประเทศไทยนะครับท่านเป็นการรวมกลุ่มของ
อืม
Young Smart คนรุ่นใหม่ครับที่เขาต้องการพัฒนาด้านการเกษตร
ค่ะ
ลองไปฟังว่าเขามีแนวคิดยังไงในการพัฒนาการเกษตรของจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่3เป็นการประกวดผลผลิตนะครับการประกวดการแข่งขันด้านศิลปวัฒนธรรม แน่นอนครับเห็ดพะโลมีการประกวดดอกสวยดอกสีสันแฟนซี
ค่ะ
ในงานมีให้ชมครับดอกกระเจียวอุสานะครับ เราเห็นวันนี้เห็นแค่ดอกเดียว ถ้ากระถางออก2ดอก3ดอกมีนะครับท่านลองไปดูได้นะครับการแข่งขันกรีดยางพารา
อืมค่ะ
อันนี้ของการยางแห่งประเทศไทยนะครับจะเชิญ กลุ่มผู้ปลูกยางทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมการแข่งขันจากนั้นก็เป็นการประกวดกลองยาวที่ท่านผู้ว่านำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเป็นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราตอนนี้มีประมาณ20ทีมนะครับที่ส่งเข้าประกวด
อืม
จากนั้นก็จะคงจะเป็นการประกวดพาแรงนะครับของ6อำเภอในจังหวัดหนองบัวลำพูโดยมีเชฟกระทะเหล็กคือเชฟชุมพลแจ้งไพรนะครับท่านจะมาร่วมปรุงอาหารเมนูเด็ดๆนะครับจากวัตถุดิบในจังหวัดหนองบัวลำพูเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่า
อื ม ค่ะ
นะครับเห็ดนะครับ
อืม
หรือจะเป็นไก่งวงนะครับ กิจกรรมที่ 4 ก็คงจะเป็นกิจกรรมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรสินค้าโอท็อปนะครับทั้งของกินของที่ระลึกวันนี้เราก็นำมานะครับมีกล้วย
นี่แหละค่ะ
ทอดไม่งอน้ำตาล
อานี่นะคะ
นะครับ กล้วยอบนะครับ
ค่ะ
ปลาส้มสายเดี่ยวอบมีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เด่นซึ่งเรามี พื้นที่ ติดกับจังหวัดขอนแก่นนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญนะครับจากนั้นเรามีข้าวสารครับซึ่งข้าวเหนียวกข 6ของจังหวัดหนองบัวลำพูก็ไม่แพ้ใครนะครับในเรื่องคุณภาพความอร่อย
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ของฝากไม่ว่าจะเป็นผ้าทอครับ ผ้าไหมขีดผ้าฝ้ายกระตุยผ้าอีโคปรินท์นะครับ
อา นี่ผ้าทอด้านนี้เลยนี่นะคะ
มีครับวันนั้นมี
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีเครื่องดื่มครับสมุนไพรนะครับทั้ง
อืม
มีแอลกอฮอล์นิดนึงและไร้แอลกอฮอล์เรามีให้ชิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมหลังจากนั้นก็เป็นการเวิร์กช็อปนะครับกิจกรรมเวิร์กช็อปไม่ว่าจะเป็นของส่วนราชการกระทรวงเกษตรนะครับของกระทรวงศึกษานะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำถุงมือ เคลือบยางพารา
อื
นะครับเคลือบยางพาราอันนี้ทำง่ายๆนะครับ
ม ค่ะ
การทำสารชีวพันธุ์นะครับพี่น้องสามารถไปร่วมทำนำไปใช้ที่บ้านท่านได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นการตรวจวิเคราะห์ดินคุณภาพดินคุณภาพน้ำง่ายๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ กิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรมการส่งเสริมการบริโภคผลไม้นะครับของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ และ
อืม
ผลไม้จากภาคตะวันออก
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนไปตามนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงพาณิชย์นะครับที่จะส่งเสริมการบริโภคนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่านำเรียนไปแล้วว่า
อืม ค่ะ
หลายๆท่านยังไม่ทราบว่าหนองบัวลำพู เราปลูก ไม้ผลด้วยนะครับ
อืม
ในงานนี้มี มาจำหน่ายนะครับทั้งเงาะทุเรียนนะครับ
มีอะไรบ้างคะเงาะ อา
มังคุดไม่แน่ใจอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมชิมกันได้นะครับ
นี่
จากนั้นก็คงเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับเรามีนาทีทองตลอดทั้งงานนะครับมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดให้
มังคุดค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายก็คงเป็นกิจกรรมการแสดงนะครับของดาราศิลปินมากมายทั้ง5วัน5คืนนะครับก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับไปร่วมกิจกรรมได้ ทุกบูธเลยครับผม
โอ้โฮ5วัน5คืนพอเหรอคะผู้ว่าคะทำไมกิจกรรมมันแน่นขนาดนี้เลยคะ
คือที่หนองบัวลำพูเนี่ยเราต้องการเปิดพื้นที่แห่งความสุขให้กับทุกคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในงานนี้ก็สามารถไปได้ทั้งครอบครัว เพราะลูกๆก็จะมีโซนที่เป็นเวิร์กช็อปเรื่อง
อืม
paint สีเรื่องอะไรต่างๆเราก็จัดให้เด็กก็มี
อ๋อของเด็กๆก็มีค่ะ
อันที่สองคือเรามีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด
อื
ซึ่งมีสมัครเข้ามาแล้ว
ม
60 ทีมครับท่านคิดดูว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นเรื่องของกีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็ยังมีฟุตบอลของผู้นำอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไฮไลท์ของงานเนี่ยมันจะเยอะมาก
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะเชิญชวนตอนท้ายก็คือตอนนี้นะเราจำลองงานโอท็อปที่เมืองทอง
อืม
เรา
อืม
ชวนพวกโอท็อปชวนชิมนะครับ คืออาหารอร่อยของแต่ละจังหวัดมาเนี่ย20 กว่าร้านที่มาในนี้ มีไก่ย่างเบตงจากยะลา
อ
แล้วก็มี
ื ม
ข้าวเหนียวมะม่วงมีขนมไทยจากฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมี อาหารที่เป็นข้าวขาหมู
อืม
เจ้าดังๆนะครับแล้วก็มีอาหารทะเลจากภาคใต้มีเครื่องแกงสำหรับชาวใต้อะไรต่างๆนะครับคือมีครบทุกอย่างนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
สิ่งสำคัญที่สุดคือไปเนี่ยมันจะได้ทั้งความรู้
ค่ะ
ได้ทั้งอาชีพถ้าไม่ใช่อาชีพทางการเกษตรเราก็มีของกระทรวงแรงงานไปเปิดบูธจัดหางานให้ด้วยแล้วก็ถ้าสนใจที่อยากจะเป็นเครือข่ายกันเราก็มีวันนั้นเราจะมี
อืม
matching มี MOU ในเรื่องของการจำหน่ายสินค้ากันด้วยเพราะฉะนั้นมีทุกอย่างในงานคืออยากให้ไปครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือตอนนี้เนี่ยเรามีการอยากจะทำเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์
อ๋อ ค่ะ
เพราะใครที่มีความสามารถทำสื่อเชิญชวนคนไปเที่ยวงานที่หนองบัวลำพูเราเช็คจากยอดไลค์ยอดแชร์นี่ใครได้มากที่สุดเนี่ยเราก็จะจ่ายเงินทันที
อืม ค่ะ
5,000 ในวันที่ 20 ปิดตอนเที่ยงวันที่ 20 เนี่ยอันนี้ก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการที่ช่วยกันทำนะครับ
อ๋อนี่นะคะ
อันนี้เป็นท่านพมจ.เพราะในงานมีทุกกระทรวงครับที่เราไปช่วยกันเพื่ออยากจะให้เห็นืว่า
ค่ะ อ ม
ถ้าด้วยความร่วมมือกันจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้พี่น้องเกิดความคึกคักและที่สำคัญคือพี่น้องก็จะได้มีพื้นที่ในการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมที่จะไปร่วมงานนะคะในวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคมนี้นะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะสามารถที่จะไปถ่ายคอนเทนต์ก็ได้นะคะไปถ่ายคอนเทนต์นะคะไม่ว่าจะเป็น
ได้
TikTok หรือว่า Facebook นะคะถ่ายได้เลยนะคะเพราะว่าถ้ายอดไลค์เยอะนะคะยอดแชร์เยอะท่านอาจจะได้คว้ารางวัลไปนะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าให้เท่าไหร่นะคะ
ให้ 5,000 ครับรางวัลเดียวเลยสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับท่านจะโฆษณายังไงก็ได้แต่ให้มี
<laughs> ค่ะ อืม
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงานของเกษตรแฟร์ 16 ถึง 20 ของหนองบัวลำพูท่านจะโฟกัสไปที่กระเจียวอุสาบอกมางานนี้มาเจอทำสั้นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ใครที่เป็นดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในงานนี้ถือว่าช่วยจังหวัดนะครับรางวัลอาจจะไม่มากมายแต่เราอยากจะกระตุ้นว่าถ้าทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนช่วยกันในเศรษฐกิจของพื้นที่ชนบทของเราก็จะไปได้นะครับ
ค่ะ ก็ได้ใช่ไหมคะอา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องของค่าตอบแทนหรือเงินรางวัลเนี่ยหนูว่ามันเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยกันประชาสัมพันธ์งานดีๆในบ้านเราแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นงานใหญ่มากนะคุณผู้ชมไม่ได้นานๆทีนะคะจะมีงานใหญ่ๆแบบนี้มาจัดและครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะจังหวัดที่แต่ละท่านนะคะอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ไปเยือนแต่งานนี้แหละทุกท่านจะไม่พลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูประจำปี 2568 นะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่วันนี้ก็มาด้วยนะคะอยากจะทราบจังเลยน้องคนนั้นค่ะที่ทำตาโตๆอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อน้องวายุแรปเตอร์ครับ
น้องวายุแรปเตอร์
วายุแรปเตอร์เนี่ย
เขาคือใครคะ
คือไดโนเสาร์ตัวที่ 11 ของประเทศไทยที่ค้นพบที่จังหวัดหนองบัวลำพูตัวนี้เราเรียกว่าวายุแรปเตอร์เอนทิสนะครับซึ่งเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตระกูลที่เกี่ยวกับนกนะครับและเป็นวายุแรปเตอร์นี่ที่วิ่งไวนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับที่นั่นและก็ตอนนี้เรามีที่ในงานจะมีตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาที่เป็นน้องวายุแรปเตอร์เนี่ยก็จะมีมาอยู่ในงานและก็จะมีกิจกรรมให้เด็กมา
อ๋อ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
paint สีอะไรวายุแรปเตอร์ด้วยตามจินตนาการ
อา ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีเรื่องควายนะครับที่ตอนนี้เป็นไฮไลท์เพราะว่าหนองบัวลำพูเราเป็นเมืองแห่งควายงามก็จะมีหมอนมีอะไรต่างๆนะครับก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรานำผ้าเพื่อมาแปรรูปเพื่อ
ค่ะนี่เรามีหมอนน้องควายด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
ให้สามารถมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็ไปเจอน้อง
อา
วายุแรปเตอร์ที่น่ารักในงานได้นะครับ
นี่ น้องน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของน้องควายด้วยนะคะที่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะโอ้โฮหลากหลายไฮไลท์มากมายขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคะต้องไปแล้วนะคะกับงานนี้นะคะเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
16-20 กรกฎาคมนี้นะคะจัดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะท่านผู้ว่า
เริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าก็เปิดงานกันเลยนะครับแล้วก็ไปจบก็ประมาณ
อืมค่ะ
เกือบเที่ยงคืนนะครับดนตรีเพราะมีดนตรีมีการแสดงทั้งคืนมีศิลปินทุกคืนนะครับ
โอ้โฮ อ๋อมีศิลปินด้วยค่ะ อื้อฮือ
อย่างคืนแรกนี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่เป็นไฮไลท์ที่ของงานนอกจากนั้นก็จะมีศิลปินตลอด
ว้าว
ทุกคืนนะครับ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้น
ลืมไปอีกอย่างนึงครับ
ค่ะท่านผู้ว่า
เราจะมีโซนพิเศษเป็นของดีอำเภอ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอก็จะออกแบบแล้วก็นำของดีในแต่ละอำเภอของท่านมาอันนี้มีอยู่ 6อำเภอของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเพราะฉะนั้นงานนี้ถึงบอกว่าเป็นงานที่ใหญ่จริงๆเพราะ
อื ม ค่ะ
ทุกส่วนราชการที่หนองบัวลำพูรวมถึงภาคเอกชนพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันเพื่อเป็นหน้าตาของจังหวัดของเราด้วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่สำคัญงานนี้นะคะทุกท่านสามารถที่จะโปรโมทงานกันก่อนได้เลยนะคะแล้วก็ไปร่วมงานกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะช้อปปิ้งนะคะและที่สำคัญมารับความรู้ข้อมูลดีๆต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเกษตรกรรมนะคะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะเรามารับความรู้ดีๆข้อมูลดีๆนะคะและมาร่วมกิจกรรมดีๆและก็ยังได้ของดีๆนะคะกลับบ้านไปด้วยนะคะท้ายนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ท่านกสนะคะและท่านผู้ว่าได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ท่านกสเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ขออนุญาตมีไฮไลท์อีกนะครับท่าน
ค่ะ
เราจะมีมุมถ่ายรูปนะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะครับเราจะมี หุ่นฟางยักษ์สูงขนาด 4 เมตรนะครับเป็นรูปควายงามกับรูปวายุแรปเตอร์นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีทุ่งดอกกระเจียวกระเจียวอุสานะครับท่านประดับด้วยไฟถ้าไปตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ
ค่ะ อืม
พื้นที่เกือบไร่หนึ่งนะครับมุมนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับลองไปสัมผัสเสน่ห์เมืองรองนะครับหนองบัวลำพูนะครับเป็นจังหวัดขนาดเล็กนะครับแต่ว่าใจใหญ่นะครับเราพร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ค่ะ อืม
เชิญนะครับ ทางหนองบัวลำพูยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายที่ท่านผู้ว่าค่ะเรียนเชิญคุณผู้ชมได้เที่ยวกันหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ เรียนเชิญพี่น้องนะครับชาวภาคอีสานและใกล้เคียงหนองบัวลำพูทุกท่านนะครับไปเที่ยวงานนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่เราตั้งใจจัดเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ทั้งคนที่ไปเที่ยวงานและก็ทั้งคนที่มาจำหน่ายสินค้าเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความเมตตาจากทุกท่านและเจอกันที่หนองบัวลำพู 16-20 กรกฎาคมในงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูครับขอเรียนเชิญครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะต้องไปให้ได้เลยค่ะงานนี้นะคะเพราะว่านี่คือเสน่ห์ของเมืองรองก็จริงนะคะแต่หนองบัวลำพูจะไม่ใช่แค่เมืองผ่านอย่างเดียวแล้วต่อไปนี้นะคะจะเป็นเมืองที่จะมีงานดีๆมากมายนะคะที่ทุกคนจะต้องปักหมุดเลยว่าจะต้องไปแน่นอนเริ่มต้นจากงานนี้ก่อนเลยก็ได้นะคะกับงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองลุ่มภูประจำปี 2568 นะคะ 16-20 กรกฎาคมนี้นะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึงค่ำนะคะสามารถไปร่วมงานได้เลยแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับงานของเราได้ตลอดทุกวันก็ได้เลยนะคะเพราะว่ากิจกรรมดีๆมีมากมายอัดแน่นตลอดทั้ง 5 วัน 5 คืนนะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะโอ้โหกิจกรรมมีแต่ว้าวๆเท่านั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมช้อปปิ้งของดีของเมืองลุ่มพูนะคะกลับไปฝากที่บ้านกันเยอะๆด้วยแล้วก็ได้ไปชิมช็อปนะคะสินค้าจากภาคอื่นๆก็จะมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะสนับสนุนของดีนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องของสิ่งดีๆนะคะที่อยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูอีกมากมายนะคะไปด้วยกันกับงานนี้นะคะวันนี้นะคะหนูดีแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกัน 16-20 กรกฎาคมนี้นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูกับงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองลุ่มภูประจำปี 2568 ค่ะวันนี้รายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ